กองทัพบกครับเดินหน้าพัฒนาการตรวจเลือกทหารกองประจำการมุ่งสู่ระบบทหารกองประจำการอาสาทดแทนการเรียกเกณฑ์ให้เป็นรูปธรรมในอนาคตซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงกลาโหมครับด้านการปฏิรูปของกองทัพเพิ่มความหลากหลายรวมถึงสร้างแรงจูงใจให้ชายไทยสมัครเป็นทหารโดยในคราวนี้ครับพลตรีกิตติพงษ์แจ่มสุวรรณรองแม่ทัพน้อยที่สามนำทีมประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกระดับชั้นปวชสามและปวสหนึ่งซึ่งอายุครบที่จะเข้ารับการตรวจเลือกทหารในเดือนเมษายนนี้ให้รับทราบถึงข้อมูลสิทธิประโยชน์ต่างๆของการตรวจเลือกทหารวิธีการรับสมัครทางระบบออนไลน์โดยบรรดาน้องๆครับต่างให้ความสนใจสอบถามข้อมูลกันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในด้านสวัสดิการด้านความมั่นคงในอาชีพโดยไม่มีความกังวลว่าหากเป็นทหารกองประจำการแล้วจะน่ากลัวตามที่ปรากฏเป็นข่าวเนื่องจากสังคมเดี๋ยวนี้ครับเปิดกว้างมีข้อมูลหลากหลายที่ให้ตรวจสอบครับ
ใจที่จะสมัครครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าอยากไปเป็นนักเรียนนายสิบต่อในอนาคต แล้วก็เรื่องสวัสดิการของทหารราชการเขาดี ครับ แล้วก็ นายสิบอะครับ หรือว่านักเรียนทั่วไปเขาจะรับจากทหารเกณฑ์ขึ้นไป สามารถสมัครพลตำรวจได้อะไรได้
อ่าอยากเป็นครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าหลังจากที่เราสมัครเป็นทหารเกณฑ์แล้วใช่ไหมครับเรามีโอกาสที่จะสามารถสมัครเป็นนายสิบได้แล้วก็พอเราสมัครเป็นนายสิบได้เราก็ในทหารเกณฑ์เนี่ยจะมี เขาเรียกว่า ประมาณเวลาเราจะสมัครราชการนะครับเขาจะมองที่ทหารเกณฑ์หรือเป็นตำรวจอย่างเงี้ยครับผมแล้วในทหารเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์เขาจะมีแบบสวัสดิการอะไรอย่างงี้ให้อะครับ
นี่ก็เป็นความรู้สึกนะฮะ แล้วก็เรื่องราวของน้องๆอ่ะกองทัพบกเองนะครับ ก็จึงขอเชิญชวนเลยชายไทยที่สนใจสมัครเป็นทหารตามขั้นตอนนะฮะ ข้างต้นเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ ซึ่งนอกจากจะได้รับนะฮะในเรื่องของการทำงานเพื่อดูแลรับใช้ชาติบ้านเมืองแล้วเนี่ยยังจะได้รับโอกาสอันดีในการต่อยอดสู่การเป็นทหารอาชีพตามกระบวนการต่างๆนะครับ ในเรื่องของการส่งเสริมและก็แนวทางการให้โอกาสทหารกองประจำการที่กองทัพบกได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เปิดรับสมัครนะครับทหารออนไลน์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับจนไปถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ครับอืม
ครับนำไปสู่อาชีพที่มั่นคงและมีเกียรติในการปกป้องอธิปไตยของชาตินะครับอาชีพหนึ่งคืออาชีพทหารนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ